วันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องตัวแป้นเหยียบแต่ละรุ่นนะครับต่างกันอย่างไรมีกี่ประเภทนะครับผม Thrustmaster TLCM นะครับราคาอยู่ที่ 9,900 บาท Fanatec ClubSport Pedal V3 นะครับราคาอยู่ที่ 27,900 บาท ความสมจริง เรียวใกล้เคียงใช้ซ้อมได้ราคาอยู่ที่ 89,900 บาทสวัสดีครับผมอัม RACEZONE นะครับวันนี้ EP ที่ 7 แล้วนะครับผมวันนี้เราก็จะมาพูดคุยกันถึงเรื่องตัวแป้นเหยียบแต่ละรุ่นนะครับต่างกันอย่างไรมีกี่ประเภทนะครับผม แบ่งหลักๆเป็น 2 ประเภทเลยนะครับ ประเภทที่ 1 คือ volume sensor ประเภทที่ 2 คือ load cell นะครับผม volume sensor ก็จะมีรุ่นเริ่มต้นนะครับ Logitech G29 นะครับ T300 แล้วก็ CSL Elite นะครับผม volume sensor การรับส่งสัญญาณเขาจะไม่ละเอียดเท่าตัว load cell นะครับผมก็ใช้งานได้ดีในระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ละเอียดเท่าแค่นั้นเองนะครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งเคสก็คือถ้าบางทีเจอฝุ่นหรือว่าอะไรต่างๆเข้าไปที่ volume เนี่ยมันจะสามารถทำให้ตัวเซนเซอร์เนี่ยรวนหรือว่าเพี้ยนไปจากปกตินะครับต้องหมั่นทำความสะอาดนะครับผมถึงจะใช้งานกับมันได้อย่างดีและ 100% นะครับสำหรับตัว volume sensor ประเภทที่ 2 คือตัว load cell นะครับผม load cell คืออะไรนะครับประเภทที่ 2 load cell คือการแปลงสัญญาณน้ำหนักแรงกดนะครับเป็นสัญญาณไฟฟ้านะครับคือยกตัวอย่างง่ายๆนะครับถ้าเรากดลงไปเนี่ยคือปกติถ้าเป็น volume เขาก็จะเป็นเซ็นเซอร์ตามที่เรากดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น load cell ปุ๊บเนี่ยเขาจะคำนวณน้ำหนักที่เรากดลงไปนะครับว่าสมมุติ น้ำหนักแรงกดของเราลงไป ครึ่งกิโลกรัมเขาก็จะรับความรู้สึก ในครึ่งกิโลกรัมนั้นแปลงสัญญาณออกมาให้ได้น้ำหนักที่ใกล้เคียงกับที่เรากดลงไปมากที่สุดนะครับซึ่งจะละเอียดกว่าตัว volume sensor นั่นเองนะครับผมวันนี้รุ่นแรกที่เราจะกำลังจะพูดถึงนะครับคือ Thrustmaster TLCM นะครับราคาอยู่ที่ 9,900 บาท TLCM ของ Thrustmaster วัสดุเนี่ย จะเป็นพลาสติกนะครับ แล้วก็มีแผ่นอลูมิเนียมตรงนี้นะครับด้านหน้าส่วน feeling ของตัวแป้นเหยียบแต่ละตัวก็ทำออกมาได้โอเคในระดับหนึ่งตามราคาสามารถเปลี่ยนสปริงของตัวแป้นเหยียบได้นะครับในกล่องเขาจะมีมาให้ในเซ็ตใช้งานได้กับ PlayStation และ PC นะครับผมส่วนตัวที่2นะครับ Fanatec ClubSport Pedal V3 นะครับตัวนี้โดยส่วนตัวแล้วเป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมชอบนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมก็ใช้ตัวนี้เล่นมาสักพักใหญ่ๆนะครับซึ่งตัวนี้ความพิเศษของเขาคือ1เลยคือเขามีสปริงมาให้อีก1ชุดค่าความแข็งของสปริงเนี่ยแข็งกว่าของเดิม standard สามารถกดแล้วรู้สึกว่ามันสู้เท้าตอบสนองได้ดีกว่านะครับทั้งแป้นคันเร่งและเบรกแล้วก็คลัตช์นะครับแต่เขาให้สปริงมาแค่คันเร่งกับคลัตช์แป้นเบรกเราสามารถปรับความลึกหรือว่าความตื้นของตัวแป้นเหยียบได้นะครับ สามารถหมุนปรับ adjust ด้านหลังของตัวแป้นเหยียบได้เลยนะครับ อยากได้ลึก ก็ปรับลง อยากได้ตื้นก็ปรับขึ้นนะครับ ตัวนี้โอเคครับ ราคาอยู่ที่ 27,900 บาท ครับผมใช้งานได้กับ PlayStation และ PC ครับ เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำครับ ตัวนี้ ตัวต่อมานะครับ Leo Pedal นะครับ ดีไซน์ต่างๆนะครับ จะใกล้เคียงกับรถยนต์จริงๆเลยนะครับ ถ้าใครเห็นในรถแข่งก็จะคุ้นๆ แป้นเหยียบลักษณะจะประมาณนี้นะครับ การตอบสนองโอเคนะครับ แล้วก็ผมชอบอย่างหนึ่งคือคลัตช์เขาจะ กระโดดมากเลยครับ ว้าว ถ้าใครชอบขับรถคลัตช์แข็งๆ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวที่แนะนำนะครับ สามารถเปลี่ยน ลูกยางด้านหลังได้นะครับ ใครอยากได้เบรกแข็งเบรกนิ่ม สามารถเปลี่ยนตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เป็นรุ่นโปรนะครับ มีอีกรุ่นนึง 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 <laughs> มีอีกหนึ่งรุ่น ไม่ใช่รุ่นหนึ่งนะครับ ลิ้นพันกันนะครับ ดึกครับ ดึกแล้วง่วง มีอีกหนึ่งรุ่นนะครับผม รุ่น Ultimate ของตัวนี้นะครับ Feeling มันจะแข็งกว่าครับ คือ อย่างเบรกก็จะแข็งกว่า คลัตช์แข็งกว่า คันเร่งแข็งกว่า ต้องใช้แรงกดที่เยอะกว่านะครับ ราคาตัวโปรจะอยู่ที่ 19,900 บาท ตัว Ultimate เพิ่มอีก 2,000 ครับ 21,900 บาทนะครับผม ส่วนตัวที่ 4 นะครับ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวครับ ตัวนี้ ในปัจจุบันตัวผมก็ใช้ รุ่นนี้นะครับ ในการเล่นหรือว่าฝึกซ้อมอยู่นะครับผม เป็นตัว HPP นะครับ JBV 3 นะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 89,900 บาทนะครับผม ตัวนี้ต่างจากรุ่นอื่นยังไงนะครับ เป็น load cell เหมือนกันก็จริง แต่ตัวนี้เนี่ย มีระบบน้ำมันครับ ใส่น้ำมันเบรก อยู่ในนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนลูกยาง ปรับตั้งค่า ให้แข็งหรือว่านิ่มได้นะครับ คือสามารถถอดตรงนี้แล้วสามารถหมุนปรับ ค่าความแข็งของระยะเบรกได้เลยนะครับผม ส่วน อารมณ์ของการกด ตัวแป้นเหยียบคันเร่งนะครับ หรือแป้น paddle ตัวนี้ สปริงมาตรฐานเขาให้มาในกล่องอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้จะไม่มีเปลี่ยนให้คลัตช์ก็เหมือนกันนะครับผม แต่คลัตช์ตัวนี้ ที่ผมชอบตรงที่ว่า มันโดดกว่าตัวนี้ คลัตช์คือ มันจะแข็งกว่าตัวอื่นๆครับ อันนี้คือเราใช้มือกดแทบไม่ลงครับ อย่างตัวอื่นที่ผมกำลัง กดให้ดูเนี่ยคือกดง่ายๆเลย แต่ตัวนี้ต้องออกแรงเยอะมาก แต่ถ้าเกิดเราใช้เท้าเนี่ย คือกำลังเท้าเราหรือขาเราเนี่ย เยอะมากกว่ามืออยู่แล้วครับ ก็จะกดง่ายกว่านี้นะครับผม โดยส่วนตัวตัวนี้ถือว่า ทำออกมาได้ใกล้เคียงรถยนต์ที่สุดนะครับผม ถ้าใครชอบ ความสมจริง เรียวใกล้เคียงใช้ซ้อมได้ ตัวนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกและจบสุดนะครับ ราคาอยู่ที่ 89,900 บาท ตัวนี้จะอยู่ที่ 19,900 บาท ตัวโปรนะครับ ถ้าเป็นตัว Ultimate 21,900 บาทนะครับผม ส่วนตัวนี้ 27,900 บาทนะครับ ตัวนี้ 9,900 บาท ตัวนี้ TLCM ใช้ PC PlayStation ได้ ตัวนี้ PC PlayStation ได้ ตัวนี้ PC Only ตัวนี้ PC Only นะครับผม หลักๆประมาณนี้สำหรับเจ้าแป้นเหยียบในแต่ละรุ่นที่ผมพูดถึงในวันนี้นะครับ ส่วนท่านใดอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ สามารถสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับผม หรือว่าสั่งซื้อสินค้าเนี่ย สามารถสั่งได้ที่เพจ RACEZONE Simulator นะครับผม จัดส่งฟรีถึงที่พร้อมติดตั้งถึงหน้าบ้านทั่วประเทศนะครับ Inbox เข้ามาได้เลยหรือ Line แอดนะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่ง กดหัวใจ เป็นกำลังใจด้วยนะครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ